สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ แล้วก็กลับมาเจอกันอีกแล้ว วันนี้นี่ผมมาพร้อมกับปืน HK สี่หนึ่งหก สอง สองกระบอกอันใหม่ของผมแล้วครับ โอเค อยู่นี่ไง ปืนกระบอกใหม่ อย่างที่เห็นนะฮะ อันกระบอกนี้เป็นกระบอกเก่าอะผมเคยรีวิวไปแล้ว ไอ้ดอทตรงนี้ส่องไม่ได้เพราะว่ากระจกฝ้าไปนิดนึง ไม่นิดหรอกครับโคตรฝ้าเลยเห็นไหม แต่ว่าแมกกาซีนสามารถที่จะถอดได้ครับ อืมถอดสิวะ อืมนี่เห็นไหมฮะ ใส่ลูกแม็กหนาไปนิดนึง อันนี้เป็นรางใส่ของของบริษัทอะไรก็ไม่รู้แหมเขียนคำเตือนเอาไว้ซะเพียบเลย ส่วนสองกระบอกอันนี้เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆร้อนๆครับเสร็จเมื่อคืนนี้ สามารถที่จะถอดแม็กได้เหมือนกับไอ้กระบอกเมื่อกี้นี้ อันนี้ก็ทำได้เหมือนกัน อืมเห็นไหมครับ ศูนย์เล็งก็เล็งได้มันของจริง อันนี้ก็เหมือนกัน เห็นไหมครับ สองกระบอกนี้มีขนาดเท่าๆกับของจริงแบบเป๊ะๆเดี๋ยวผมจะลองถือให้ดู แป๊บนึงตั้งกล้องก่อน เป็นยังไงกันบ้างครับกับปืน HK สี่หนึ่งหก สองกระบอกอันใหม่ของผม สำหรับใครก็ตามที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยล่ะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัดไปแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับไปเจอไปเจอกันอีกทีในคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะเอาปืนใหม่มาโชว์กัน โอเคสวัสดีครับ